ครับอยู่ช่องเด็กชายธนภัทร โพธิ์ทองนะครับวันนี้เราจะมากินขนมกันนะฮะ นี่นะฮะ เชียงไฮ้2นะฮะ และก็ ภาษาอังกฤษนะครับอ่านไม่ออกแต่เป็นช็อกโกแลต อันนี้ roller coaster นะคะ ถ้าจะคนไทยนะคะว่าเราจะกินเรากินอันนี้กันเลยดีกว่าเด็ดของสุดของพี่บ้านนะฮะ แกะเลยปึ๊บ ยากนะคนอ่ะ ขออนุญาตไปทิ้งก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับรูปร่างหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ นะ อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยยิ่งแช่ยิ่งอร่อย ปิดฝาให้แน่น แล้วเรามาดูเชียงไฮ้ต่อนะคะเชียงไฮ้นะฮะ เราจะกินอันเดียวนะคะเราจะเก็บไว้อันอีกอันหนึ่งนะฮะ เก็บเอาไปเก็บในบ้านแป๊บนึงนะคะทุกคนฮะและที่สำคัญไปไม่ได้ที่จะมาบอกเนาะ ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ขอรีวิวอย่างหนึ่งฮะนี่นะฮะ เป็นธนูนะครับ นี่ครับมันเอาไว้ยิงอย่างนี้นะคะทุกคน เราเข้ามาเล่นกันนะฮะ เราตอนนี้เราจะไม่กิน roller coaster นะคะเราจะมากินเชียงไฮ้กันก่อน ไปที่แป๊บนึงนะคะทุกคน